มันทักมาหาผมก่อนเลยวันนั้นเป็นวันที่7วันที่6วันเกิดมันทักมาพ่อ เหนื่อย เดี๋ยวนะไม่ใช่เด็กทักมา มันทักมาหาผมก่อนบอกพ่อเหนื่อยแล้วผมก็บอกว่าตอนนั้นนะผมอยู่ที่เมืองอุดิต
อืม
ผมก็ถามมันขอเบอร์มันบอกไม่เป็นไรพ่อก็บอกให้ส่งเบอร์มา
อ่า
มันก็เงียบไปสักพักก็ทำร้องไห้ แล้วก็เหนื่อยเหรอลำบากเหรอกูผ่านมาหมดแล้ว เงินเท่านั้นที่ช่วยได้สังคมบ้านเราประมาณนี้ครับเหมือนบอกขอบคุณครับ พ่อหนูรักพ่อนะครับ แล้วก็ส่งรูปนี้มา
อืม
แบบเหมือนกับสร้างภาพเหมือนกับไม่ใช่ตัวเขาเป็นคนคุยแชทเนี้ยเพราะมันเป็นช่วงกลางวัน แต่พอหลังจากนั้นกลางคืนก็เป็นตามคลิปที่ผมส่งวิดีโอไปให้
อืม
อันเนี้ยน่าจะไม่ใช่ตัวเขา น่าจะเป็นคนอื่นเล่น แต่เป็นเฟซเดียวกัน
คือ รู้ไอ้คนที่ตีอะพูดไม่ได้แต่คืออีกคนเล่นเฟซ ก็เหมือนว่าไม่อยากให้รู้ไงว่า
พี่บอกน้องสาวพี่ไม่ได้ แต่พี่อยากกลับบ้าน
หนูอยากให้พี่ตี๋กลับมาบ้าน
พี่อยากกลับบ้าน แต่พี่กลับไม่ได้
ทำไม
แล้วพี่กลับไม่ได้ถ้าพี่กลับพี่ตาย
ทำไม
พี่ไม่ได้อยู่ที่นั่น ทุกวันนี้พี่เศร้ามาก พี่ไม่เหลืออะไรแล้วพลอย พี่มาขายฟ้าฟ้ามันก็ทิ้งพี่
แล้วพี่ฟ้าอยู่ไหน
พี่ไม่เหลือใครแล้ว
พี่ฟ้าอยู่ไหน
มันก็อยู่กับพี่แต่มันอยู่กับพี่แต่มันก็ทิ้งพี่ไปแล้ว พี่ไม่เหลือใครแล้วโว้ยพี่ตัวคนเดียว
และออกัสล่ะ แล้วออกัสล่ะ
โอกาสอยู่กับยายสงกรานต์ไม่ได้มาด้วย
โอเค ให้หนูถามว่าอะไร ปิดไมค์อยู่
พี่อยากกลับบ้าน
ถามว่า
พี่อยากกลับบ้านมาก
ถามว่าชื่อบริษัทที่ทำมาชื่ออะไร
พี่ตีทำงานอยู่หรือเปล่า
ใช่
ฮะ
พี่อยู่กับกัมพูชา พี่ขายมาก อยากกลับบ้าน
ชื่ออะไร ชื่อบริษัทอะไร
บริษัทพี่ไม่รู้จัก พี่โดนวางยามา สองไก่ฝา
สองคนกับพี่ฟ้า
แล้วไหน
พี่โดนหลอกมาฟ้า
เรื่องอะไร
รับเรื่องไว้
อ๋อ
แล้วให้ไปติดต่อที่กองสายดินแดนไปตามตัวลูกชายเองว่าหายไปตอนไหน
อ๋อครับ หายไปกี่วันแล้ว
ก็3 เดือนนะ3 เดือนนี้
อ๋อ อืมแล้วเรารู้ได้ไงอ่ะ
ก็เขาทักแชทมาบอกเมื่อวันเกิดเขาวันที่6ที่ผ่านมา ว่าถูกจับ
อืม
อยู่ที่เมืองบาเวตประเทศกัมพูชา
ครับแล้วตอนนั้นน่ะน้องอ่ะนึกว่าไปที่ไหนไปอยู่ที่กรมหรือไง
คิดว่าทางบ้านคิดว่าไปอยู่ไปทำงานที่กรม
เราเขา เพราะเป็นกิจวัตรเขาหายไปถ้าเกิดว่านั่นเสร็จเดือดร้อนเรื่องเงินถึงจะ
อ๋อ
ทักมาหาเราก็ไม่ได้เอะใจ
อ๋อ อืม
ที่หายไปครั้งสุดท้าย
ครับ ก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย
ไม่ได้ติดต่อ
ตอนนี้เรามาแจ้งความ
ติดต่อครั้งสุดท้ายวันที่6 ตุลา
อ๋อ6 ตุลา
ได้
เราก็สงสัยไง
สงสัยตอนแรกนึกว่าอยู่ทำงานอยู่คงว่าไม่มีเวลามากลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เขาหายตัวไปประมาณ ตั้งแต่6 ตุลาอยู่ๆเมื่อวันที่6 มกรานี้เขาทักมา แล้วผมก็พอดีผมอยู่ที่ทำงานอยู่ภาคเหนือ
ครับ
ก็เขาติดต่อมาทางแม่เขาอีกทีนึง
อืม
ก็โทรมาตอนกลางคืนแอบใช้ Facebook ของตัวเองแต่เป็นเครื่องของนายทุนจีน
ครับ
โทรมาบอกว่าถูกจับอยู่
อืม
ที่ บาเวต
ครับ
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ตามคลิปเลยอะครับ
ตามคลิปมันมีประมาณ 4-5 คลิปแต่ส่วนใหญ่เขาจะเจาะมาทางน้องสาวซึ่งผมก็ยังชั่งใจว่าเป็น AI หรือเปล่าเพราะว่าห่วงลูกสาวคนเล็กเหมือนกัน
ครับ
ครับเพราะว่าต้องการให้เขาเจาะมาทางผมเขาก็ไม่เจาะ
อืม
จะไปทาง แม่คนแก่ผู้หญิง
ครับแล้วใครเป็นคนพาไป
ผมคิดว่าเขาเบื้องต้นนะฮะสมัครใจไปกันทั้งสองผัวเมีย
อืม
นะครับแล้วก็
หายไปกี่คน
2 คนครับ แต่เบื้องต้นหลังจากที่หายไปช่วงเดือนแรกๆผมคิดว่าเขาคงจะสมัครใจไปกันอะแล้วหลังจากนั้น จะทำยอดไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเล่าให้ฟังว่าเขาถูกโปะยาสลบไปโผล่อีกทีอยู่ที่บาเวตเลย
อ๋อแล้วเราทราบไงว่าเขาต้องอยู่ที่นู่น
เขามีคลิปแล้วเขาวิดีโอคอลมาครับแล้วก็ตอนวิดีโอคอลผมแอบแคปตำแหน่งไว้ฮะตามนี่อยู่พื้นที่ที่ของ ตรงนี้ฮะมันจะลงทะเลไปแล้วออกห่างจาก แต่เขาไม่สามารถส่งให้เราได้เขาเปิดให้ดูได้แค่นั้น
อ๋อ
เพราะว่ากลางคืนอ่ะเขาจะมีเขาบอกว่า จะมีโปรแกรมเมอร์ของคนจีนอ่ะซึ่งเก่งมากเขาสามารถถึงแม้ลบก็กู้ได้ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับตามคำบอกเล่าของเขา